สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด มาเทียบไหม
บ่เสร็จไปเจอ มันอยู่เป็น
เจียเป็น
บืนซำไหน จะจุด จะบึ้ม
โอ้ ตกดีกี่ดอกว่าบืนบิบิ
กินมา
เทียมน้ำกินเนาะ
บ่เสร็จก็ไม่กินดีแล้ว ร่วง ร่วง
นี่
ข้างล่างใต้เตียง
ติพื้นกระรุมอะไรกี้ ติพื้นเตียง เราเชิญเปิดเลาะที่เมืองเนาะ
ได้สินะ
แสดงไปบืนเทียมาอยู่เป็นไง
บ่บืนแล้ว เลาะไปเรื่อยๆ แล้ว มือฉันแบะกี่ที่นาจะบืนให้ก็ได้นะ
จ้าจีน
เอากลับไปซัด
เอากลับจดเล็กตะนูนเลย
แบบเอากลับจุดเล็กตะนูน เอากลับจุดเล็กก็เล็กเป้กี่ พื้นนี่นะ นี่ตะปองกี่ เออล่ะ เออ
เอากระดูกกันเนอะ
ตัวนี้ ลูกตัวนี้
เสียบปลั๊ก อันนี้เรา
นี่ที่ยื่นนี่
ตู้เชื่อม
ตู้เสียบที่ยื่น
เจ็ดห้องนี่เลย สิกลอกนี่
ปลั๊กเดียวนะ ปลั๊กเดียว เออ นั่นแหละ ก็อยู่ในร่มวันนี้แก้ว
ค่อยๆ ทำไป ทำทีละอันทีละหลัง
ฮะ
ไม่ พูดลุกดิ โอ้ แต่รูปบ้านมีโว้ย ก่อน
เอาไปฉีกเลยเนาะ
แต่เส้นระยะเราเริ่มพูดอยู่ก็ต้องเลย
กูจีรถในมาให้เนเลยจัง
ที่มา
กูจีพุงเปล่า เกือบหมุด
แค่นั้นเลยนะ
รถแน่เลย ป้านพกจีเนาะ ป้านพกมันมากเลยคือไง
แค่เลย
เกือบมุดกำแพงวัดมาให้
โอ้ <laughs> เลี้ยวอย่างนี้ มาเลี้ยวฟาเวอร์
เนนจัง จัง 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 เรียกเนนผมเลิกเรียนไง บักทามยังจีจังเลย
ถามจิไปยองนะยอจิบุญอีแต่ทิ้งว่าคุยกับระมา จิ
อันเอิญยามือกันเนาะ
อ๋อ จุดกันไปก็มีละไม้
ระมาเกียร์เป็ดละ
เจียว่าจะได้ซะ
เกียร์มันจะมา
ผู้สงไงงู
สร้างว่าที่เดือดเลย ว่าอะไรที่เจียว่ามันเงียบ
ว่ามันจะได้
โอ้ มันต้องใกล้เงียบอยู่ ก็บ่ดูเนาะ เงียบก็
โตดยาหินนะ
โอ้ มาตำเละ โอ้ หาเจอ หาเจอ แม่นเป็นที่ เออ พลีเนี่ยเลย เนี่ย กอบนี่อยู่ฮะ กอบอะ กอบอะ อะไรนะ อันเบี้ยบ้านละพุทธบ่ โอ้ อยู่เรื่องกี่ เจ๊ง เจ๊ง
เออ เอา กินเลย
เออ
เดี๋ยวมอนเรียกกินข้าว
สามสี่ครั้งอยู่นะ
โอ้ กินข้าวครั้งที่สามแล้วบ่
ครับ เออ แต่เช้าสองสาม
เจีย ยามอนเอ้ย เจียบืน
เอาแบบนี้ เดี๋ยวอยู่ไสเนาะมาเลี้ยงดิ กินข้าวอร่อย
เจ๊ว่าที่เหรอ ไปดู
กินได้กินเลย หาเงินก็ขายเห็ด 100 บาท มาก็ขายเห็ดได้ 100 บาท แอดนัย ผู้ที่ไม่เคยเหนื่อย แดดร้อนเกิน ใส่หมวกก่อน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ